โอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้ก็จัดทีมนะครับผม full icon นะฮะ full icon ลุย matchday กันนะครับผมแต่ข้อเสียของ matchday ก็คือบางตัวมันไม่ฟิตเพราะว่ามันไม่ใช่ทีมชาตินั้นนะก็ประมาณนี้ก็จัดไว้แล้วแหละนะจัดไว้เรียบร้อยนะครับผมและทีมชาติไม่บูทไม่ได้ด้วยนะ นะ โอเค matchday ครับผมมา full icon ลุย matchday นะฮะ อันดับอันนี้นะครับผม มา นั่นเลือกอังกฤษไว้นะครับผม เลือกทีมชาติอังกฤษไว้ดูความฟิตสิ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหเรียบร้อย กลุ่มขมับเลยฮะ หลังรั่วเต็มที่นะครับผม หลังรั่วเต็มที่ฮะโอ้โห นะกองหลังก็ไม่ได้มีเยอะนะ มีแค่นี้จริงๆนะฮะกองหลังแบ็คเคนแบบก็ไม่ฟิต นะครับผมที่มีคือไม่ฟิตหมดเลยเซนเตอร์เนี่ย นะ โอ้โหแบ็คซ้ายแบ็คขวายังได้อยู่วินยืนนี้ได้อยู่ นะโอเค มานะครับผมลุย matchday กันจะ work ไหม นะจะ work ไหมไปครับผมนะฮะจะแพ้หรือจะชนะไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเคผมจับคู่แป๊บหนึ่งนะฮะ จับคู่แป๊บหนึ่งจับยากอยู่นะหรือว่าง่ายปะ นะฮะปกติจับคู่ยากยากนะ matchday ต้องกด retry ตลอดนะฮะ โอเคน่าจะได้เลยโอเคครับผมเจอเจนติน่าว่ะโอ้โหไร 1,000 เครียดเลย 1,100 เครียดตรงที่ว่าถ้าแพ้ในตกยับนะครับผม ถ้าแพ้ในตกยับถ้าชนะก็ขึ้นนิดนึงนะฮะโอ้โหเครียดเลยฮะ โอ้ ควรนะมิถ้าเจอพวก 1,500 1,600 เนี่ยคือไม่กลัวนะกลัวพวกแรงน้อยๆแหละถ้าพลาดอีกตกยับเลยอะตกแบบ ไอ้เจ้ากว่าจะเท่าเดิมเนี่ยต้องชนะกี่นัดอะ4-5 นัดเลยนะ โอเคมาห้ามแพ้ ยังไงก็ห้ามแพ้นะครับผมเจอแรงน้อยห้ามแพ้ถ้าเจอแรง
Lovely, lovely day.
เยอะเนี่ย แพ้ลดไม่เยอะเสมอมี
Absolutely glorious weather here as we welcome you to
ขึ้น อันนี้ เสมอแม่งก็ตกแล้ว เสมอแม่งก็ตกแล้ว
match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
มา เอาให้เต็มที่นะครับผมแต่มันจะเต็มที่ได้ขนาดไหนไม่รู้เพราะว่า
Talking about this one for a while, and they have rolled up to it in fantastic numbers.
full team นะเราไม่เคยเล่นแบบ จริงจัง นะ full team มีแต่จัดทีมแบบ พร้อมเล่นอะ
See the
เอตัวครับผม
roads outside the ground in the hour or two leading up to it.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ปาดเข้า กลาง อุ้ย ชาร์จไม่โดนนะ
It has been bumper to bumper. The traffic has been extraordinary, but the level of expectation is also very, very high.
โอ้ย นิดเดียวเท่านั้น โอ้เขาก็ไม่ใช่เล่นนะเนี่ย จัด เต็มนะ
And these supporters
โอ้โหจัดเต็มนะ
who
นะ มาแล้วหาเล่น
were queuing round the block for their tickets.
ด้วย หาเล่นยิง
Shot a goal!
หลังกูไม่พร้อม หลังกูเละแน่ เปิดมาที่เจอราร์ดนะ มองไปก่อนคือต้องคมอะหลังเราไม่ได้แน่นเราต้องคม นะ โอ้โหเปิดไปให้เขา เฉย
Hakimi does well to read it and intercepts.
นะหลังเราไม่แน่น กองหน้าเราต้องคม แต่ยังยิงไม่ได้ตอนนี้
And here's Eto'o.
ฝาก
Van Basten.
บาเซนยิงก่อนแล้วกัน นี่จะส่งก็โอกาสมันได้นะ โอกาสมันได้นะ นะโอ้โหกดดันเฉย นะเจอแรงน้อยกดดันเฉยเลย
Beckham to take it as usual.
มาผมเป็นเงี้ยเปิดโค้งเข้าไปฮะ
Yeah, it may not seem important, but it is.
โค้งโค้งเป็นบาสเทนเอา
I think the first corner can really set the tone.
ยัง ไม่ได้ ได้เปิดอีกทีล้ำหน้าเปล่าล้ำหน้าหรือวะ
Assistant referee rightly gives it offside.
ฟาวเหรอ น่าจะล้ำหน้า นะฮะ โอ้โหไม่น่าล้ำ ไม่วิ่งขึ้นกันเร็วเหลือเกิน นะมา ลุยกันต่อครับผม ชิเอลินี่เปิดมา มีนีมารออยู่ ได้ไหมได้ไหม ได้ทุ่มอยู่มั้งเอ้ายังไม่ได้อีก
Gone out.
นะไม่ได้เฉย เมสซี่ฮะ โอ้ยโอ้ยมอลดินี่
Maldini positions himself well and cuts it out.
สวยงามนะ ครับผม กลัวเพราะว่ากองหลังเราไม่ฟิต นะรู้สึกกลัวกลัวเกรงเกรง นะ ฟาบาสเทน มาที่เออร์วินนะผมแทงโอ้โห ช้านิดเดียวก็ เสียแล้ว
Gets his foot in there.
นะมาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหล้ำหน้าปะเนี่ย
Ball.
ไม่ล้ำเหรอ ไม่ล้ำเหรอโอ้โหไม่ล้ำหน้าครับผม
And a goal!
กัสยาดออกมาก่อนนะ
Was a good run.
แม่ เกือบเสียเหลี่ยม
The defence looked beaten there.
โอ้โห ต้องเคลียร์บอลออกจากประตูก่อน ตอนนี้รับเต็มที่แล้วเนี่ย
Davis.
นะ โอ้เขาแม่งแรงน้อยๆเนี่ยกดดัน
Still goalless.
นะ มา
Van Basten.
ไป
Now it's Eto'o.
นี่มาวิ่งแล้ว
Now the counter.
ไทยไปดิ
Eto'o spreads it towards the left.
วนกลับมาอยู่ดี ได้ไหมฮะโอ้โห
Finds himself eased off the ball.
นะเสีย เหลี่ยมให้อาคิ มี่อีก
Oh no, that's not the ball he wanted.
มาที่เดวี่ฮะ เจอราดขึ้นหน้าเอโต้
And here's Eto'o.
ฝาก ไป แทงลูกนี้ปาดอีกแล้วโอ้โห
Eto'o. That'll go straight through to the keeper.
ดีทุกอย่าง โกข้องมาเร็ว นะเอามาอีกแล้วเหรอ
Cristiano Ronaldo.
มาอีกแล้วเหรอ มาที่เอโต้ฮะ
Forward it goes.
ปากก่อน เอโต้อีกที
Davis. Oh, good ball.
มาที่บัสเทน
And it's Van Basten.
ส่งสั้นให้เอโต้ล้ำหน้าปะเนี่ย ไม่ล้ำเหรอ
Some brilliant interception.
นะ ไม่ค่อยคุ้นชินกับ
He could have been in, just needed a better final ball.
เอโต้สักเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ใช้
That was just poor decision-making and a weak execution.
นะ ไม่ค่อยได้ใช้ รู้สึกว่ามัน ช้าไงไม่รู้ว่ะนะเวลาจับบอลเตะบอลเนี่ย เดี๋ยวมั่วแล้วเนี่ย นะนี่มาได้บอล นะ
It's been intercepted, and that will come to nothing.
มา ขึ้นดีครับ ขึ้นดีครับ อย่ารอช้า ขึ้นไป
Now it's Eto'o.
ขึ้นไป
England ran themselves into the proverbial cul-de-sac there.
นะ จะชิ่งซะ หน่อยโดนดีลูกอย่างนี้
He's got away.
มาอย่างนี้ไม่น่ารอดโอ้โหรอดเฉย
Here's a pop!
0-0 นะครับ ผม
The first half,
โอ้โหเจอแรงน้อย
a glamorous ending.
ไม่กดดันเล่นไม่ออกเลย กู
Another team has broken through.
นะ เล่นไม่ออกเลยเจอแรงน้อยเนี่ย
Trying.
กดดันนะครับผมเล่นไม่ แรงน้อยไม่สึกเก่งอีกนะ
Interesting game up to now, but still goalless.
มา โอ้โห มีโดนยิงเหมือนกัน
After 45 minutes, it is still goalless.
นะ เปิดมาแล้ว
A change perhaps after half-time.
เอโต้ไ ม่ค่อยถนัดว่ะ เปลี่ยนคนหรือเปล่า
If you're just back from your break, you've missed very little of the resumption of the second half.
เอานี่ มา จะเสีย เขาง่ายๆเลย นะ เดวี่ครับผม คืนมาก่อนไม่ไหวคืน ไม่ต้องฝืน ไปให้เอโต้ มาฝั่งนี้ ไปฝั่งโน้น ไป แล้วก็ แทงมาบาเซนเอาหน่อยพวก
Oh, good interception. Goes direct to the front line.
ยังไม่ ได้เหมือนเดิม ว่าแต่เก็บบอลได้เยอะนะ เนี่ยเก็บบอลได้ค่อนข้างเยอะเลย
Iniesta.
แบบนี้มา
Beckham.
ฟานบาสเทน
It has got through to him.
คลิกยิง โอ้โห โอ้โห
Cech catches it safely.
นะเปลี่ยนตัวก่อนมีกองหน้าให้เปลี่ยนไปเนี่ย เอามาปะเนี่ย
Messi.
มาเปิดมาอีกแล้วหาเล่นอีกแล้วหาเล่นอีกแล้วไปอีกแล้วหาเล่น
Run this,
ยิงอีกแล้วโอ้โห ยิงโหดจังวะ นะมาผมไปเงี้ยมาสวนกลับลูกนี้
Beckham.
มีใครอยู่ข้างบนไหม ไม่รู้
Good work on the right flank. Now, what's next?
มีว่ะมีว่ะ
And it's Van Basten.
มีว่ะ มีว่ะ เอา
Sanchez gets it back.
โอ้โห จังหวะอย่างนี้แม่ง มาแล้วหาเล่นอีกแล้วหาเล่นอีกแล้วฟาวไหมลูกนี้ยิงโอ้โห
He scored!
นะฮะ
Argentina are really pouncing on any stray passes in midfield.
โอ้ยเซฟยากเลยอย่างงี้
We're talking seconds from interception to the back of the net.
เซฟยากเลยอย่างงี้ นะ โอ้เข้ามาทีไม่น่ากลัว
It's counter-attacking heaven.
จัด โอ้กองหน้าไม่ได้เอามาเลย กองหน้าไม่ได้เอามาเลย โอ้โหเอโต้เล่นไปเล่นมาไม่เข้ามือซะแล้วมันไม่ได้บูทนะครับผม มันไม่ได้บูท โอ้ฟุยคอนนี่เล่น ยากนะถ้าไม่บูทเนี่ย
Argentina take the lead.
เอาหลุดถึงนี่
Everyone expects to put the ball in the net.
มาที่ ฟานบาเซน
That's what he's paid to do.
มาแล้วแทงลูกนี้ไม่ถึงเด วี่ไป
Sanchez cuts it out.
เดวี่ไป ยกเบาๆบาเซนขึ้นโมงเรียบร้อยไหมยิงดิโอ้โหหัวนมบาเซนอีกทีเข้าประตูตัวเองโอ้โห
Davis.
กว่าจะได้นะครับผมโอ้โหใจกูแทบขาด ยากเหลือเกินลูกนี้โอ้โหคานโอเว่นไม่ใช่โอเว่นที่ใครว่าเปิดเจอราดโอ้โหสุดท้ายทำเข้าประตูตัวเอง นะ โอ้โหใจแทบขาดจริงลูกนี้ มา
Well, who saw that coming?
เชื่อ
It has certainly made things interesting.
จะว่ามันก็ มันว่ากดดันก็กดดันจัดเลยอะ
Look, often chances are hard to come by in these games, so just one mistake
นะ มาผมลุยกันต่อฮะ เกมเริ่มไม่เป็นระบบ แล้ว
could be all it takes to make the difference.
สเปะสปะมากตอนนี้หาเล่นอีกแล้ว หาเล่นอีกแล้วนะครับผม
Oh, well played. He needed to get that right.
โอ้โหน่ากลัว บักหาเล่น นะ เพราะกองหลังเราไม่ได้ดีไง ก็เลยกลัวยังไงไม่รู้โอ้โหนั่นไงนะบอกเลยว่าต้องโดนนะครับผม
Oh, real chance! Argentina!
นะฮะหลังหลวมหลัง
And again they hit the front.
ไม่ดี หน้าก็ไม่ค่อยคม จัดมา ผิดนะครับผม
Time and space aplenty. He was never going to miss.
มา ขึ้นอย่างเดียวครับผมไม่
Look, the goal was well manufactured, but the striker probably can't believe he's been given that much space in the penalty area, and he wasn't going to miss.
รอแล้วฮะ ยกไป เบคเฮียม มาที่ฟานบาสเทนไม่ถึงนะครับผม จบแล้วอย่างนี้
Argentina go into the lead.
น่าจะแพ้ว่ะ ไม่น่ารอดว่ะ เอ้า ทำอะไรของเขาวะ
And he's done it again.
มาอีกแล้วครับผมฮาเลนนะ ฮาเลนเจอคานาวาโร่คานาวาโร่ไม่ฟิต
Nicely measured pass.
คานาวาโร่ไม่ฟิต
He gets chance!
ดึงออกไปเอง
Should have put that one away.
โอ้โห
He got too ahead of himself there, thinking how he could have made things safe.
โดนเละ นะครับผม โดนเละ นะฮะ มาเปลี่ยนฝั่ง นะโอ้โหยากจริงเจอแรงน้อยแล้วแพ้เนี่ย ตกอีกแล้วนะครับผม นะ
Neymar.
แรงตกเป็นว่าเล่นเลย มาครับผมเอตัว
And here's Eto'o.
ได้ไหม ได้ไหม
Neymar.
ไป
Now it's Eto'o.
แทงบาส
Good ball.
เทนได้ยิงเอาดิ เอาดิยังตีเสมอได้ครับผมมีโอกาสลุ้นชนะฮะ
And he's delivered his first in new colours.
โอ้โห มัน ต้องอย่างนี้สิวะ มาโอกาสน้อย นิดของเรา
That is about as cool as they come.
โอกาสอันน้อยนิดของเรา
He picked his spot expertly.
ได้
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one.
ได้ ไป มา
There was real venom in the strike
วน บังพลิก
and clear composure from the placement.
แทง ไม่สวยลูกนี้ นะไม่ค่อยสวย
All square again into the dying minutes.
เอาส่งติด เบคแฮม มาฟาน บาสเทนขวาโอ้
Now the ball's come loose and the chase is on.
โหล้ำหน้าไปอีก ไม่ล้ำได้ยิงเลยนะ
He's straight offside.
โอ้ยล้ำเหรอวะโอ้มีตัวห้อยอยู่นะ นะ มันล้ำได้ยังไง มา ยังไม่ยอมครับผม ยังไม่ยอมอะโอกาส
Cech sends that a long way.
ยังมี ให้เราได้ยิงหรือว่าจะโดนยิงไม่รู้ โดนยิงไม่รู้
Cristiano Ronaldo.
ขึ้นหน้าอย่างเดียว
Van Basten.
มา
And it's Eto'o.
ยก เรียบร้อย
And that is it. The referee has seen enough.
โอ้โห ก็ดีกว่าแพ้แล้วกันวะ
Well, a game that had everything except a winner.
อาจเจออะไรน้อยไม่กดดันนะครับผม โอเคครับผม
Really watchable.
นะเกมนี้
Not as either.
เล่นไม่ออกเลย
To summarise what we've seen today then, Jim.
นะฮะ โอ้ โหเจออะไรน้อยโอ้โหฮาเล่น
I enjoyed that, Peter. Both teams went about their work in a really committed manner, and
นะครับโอเค
for me, it just always held an interest.
นะฮะไฮไลท์เกมนี้ ไฮไลท์เกมนี้ โดนยิงก่อนเลยนะ
So that's it for today. Thank you, Jim.
นะโอ้โหไปชนกันโอ้โหลูกนี้ยิงสวยมากอะ่ะยอมรับเลยว่าโคตรสวยนะฮะฮาเล่นล้มไปแล้วเมสซี่ตามมายิง
Good afternoon.
โคตรสวยเลยอะนะ แล้วก็ยิงนะครับผมงามมากอะนะ ลูกตีเสมอเนี่ยบอกเลยว่า ทุลักทุเลเหลือเกิน ทุลักทุเลมากลูกตีเสมอ นะยิงติดเซฟไม่ทีทำเข้าประตูตัวเองนะฮะ แล้วก็จังหวะโดนยิงฮาเล่นนะครับผมเอาจนได้ฮะ กลัวฮาเล่นคนเดียวเลยเกมนี้เพราะว่าหลังแม่งหลังคือแบบไม่ฟิตอะ เพราะว่าเอาไอคอนมามันเลยไม่ฟิตอะนะกลัวฮาเล่นคนเดียวเลย มันเอาจนได้ครับเอาไม่อยู่เอามันไม่อยู่ นะฮะ แล้วก็ลูกตีเสมอครับผมเอโต้ assist ให้ฟานบาสเทนลูกนี้สวยๆมา ยิง เฉียบนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับจัดทีมนะครับผมจัดทีม full icon นะลุย matchday ก็ กดดันมากเพราะว่า อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่กดดันเฉยนะเจออะไรน้อยๆเนี่ยกดดันนะฮะแต่เขาก็โหดนะเขาก็เก่งนะครับผมนะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.